สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวโพดสี่แถวจานคู่นั่งขับมานะคะ ทีนี้ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินทางปลายทางนะคะ เดี๋ยวนี้รีวิวที่ไปรษณีย์นะคะ ดูรถไปรษณีย์ค่ะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้ดูคุณลักษณะของเครื่องหยอดข้าวโพดสี่แถวจานคู่นั่งขับนะคะ ดูคาน คานเป็นคานสองชั้นค่ะ ความกว้างกว้างของคานก็คือสองเมตรยี่สิบนะคะ ดูจาน จานเป็นใบขี้เมานะคะ ใบขี้เมานี้ก็คือความกว้างก็คืออ่าสิบสี่นิ้วนะคะ จานสิบสี่นิ้วค่ะ ดูขากบนะคะ ดูกงจักรค่ะ กงจักรมีสองกงจักรนะคะ เพราะว่ามันกว้างเพื่อจะได้ยึดเอาไว้นะคะ ทีนี้ดูถัง ถังข้าวโพดค่ะ มีทั้งหมดสี่ถังนะคะ สี่ถังในจานถังข้าวโพดจะมีจานแบบสี่หุนนะคะให้ ซึ่งจานสี่หุนนี้อ่าเมล็ดข้าวโพดจะลงอยู่ที่สองเมตร แล้วก็ระยะห่างของต้นข้าวโพดก็คือยี่สิบเซนนะคะ ทีนี้เราก็จะแถมจานให้ไปอีกสี่ใบ คือจานแบบโรยนะคะ ไปสี่ใบนะคะ จะจานอ่าจานสามหุน เจาะสามหุนไปสี่ใบนะคะ ซึ่งจานสามหุนนี้ก็จะมีข้าวโพดลงหนึ่งเม็ด แล้วก็ระยะห่างก็คือสิบห้าเซนนะคะ ดูร่องนะคะ ร่องของข้าวโพดนะคะ อ่าระยะห่างของร่องก็คือหกสิบห้าเซนนะคะ นะของร่องก็คือหกสิบห้าเซนค่ะ ดูข้างในของ จานหยอดข้าวโพดนะคะ ดูด้านในนะคะ ดูด้านในนะคะ ของจานหยอดข้าวโพดตัวนี้แหละค่ะ จานตัวนี้จะเจาะสี่หุนนะคะ ข้าวโพดจะลงอยู่ สองเมตรนะคะ ระยะห่างของต้นก็คือ ยี่สิบเซนนะคะ ดูโดยรอบนะคะ ดูโดยรอบค่ะ ตัวนี้รถไปรษณีย์นะคะ ที่รีวิวอยู่นี่ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางค่ะ ขอบคุณลูกค้า อำเภอลี้จังหวัดลำพูนมากนะคะ ที่สั่งเครื่องหยอดข้าวโพดสี่แถวจานคู่นั่งขับมานะคะ ท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ รอรับที่ไปรษณีย์นะคะ พอไปคอนเครื่องหยอดข้าวโพดไปถึงที่ ไปรษณีย์อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะคะ เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ก็จะโทรหา เราก็ไปรับของที่ไปรษณีย์แล้วจ่ายเงินที่ไปรษณีย์ค่ะ เก็บเงินปลายทางค่ะ ตอนนี้มีของสต็อกไว้มากมายนะคะ สั่งมาได้ปุ๊บเลยนะคะ ส่งให้ทันทีนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะลูกค้า สวัสดีค่ะ